สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะ มา อัปเดตทุเรียนนะครับ สักหน่อยนึงหลังจากที่ได้ทำคลิปที่ผ่านมานะครับ ไปแล้วนะครับทีนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับเข้ามารับชม เยอะขึ้นนะครับเยอะมากขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้ก็ห้าร้อยวิวแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับอยาก รู้วิธีรู้ขั้นตอนนะครับก็ไปกดรับชมได้คลิปที่แล้วนะครับคลิปที่มีชื่อว่าแนะนำวิธีการเลี้ยงทุเรียนเล็กวงเล็บเล็กนะครับผมให้โตไวขึ้นสองเท่านะครับ ก็ลองไปกดชมดูได้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตสักหน่อยหนึ่งหลังจากผ่านมาแล้วประมาณห้าวันนะครับผม สี่วันกว่าก็ตีไปห้าวันนะครับ ก็จะมาอัปเดตเพื่อนๆได้ดูหน่อย จริงๆมันมีความเปลี่ยนแปลงให้เห็นแล้วนะครับผม แต่ว่าที่ผ่านมา สองสาม วันเนี่ย ผมไม่ได้รดน้ำเลยนะครับไปทำธุระที่โรงพยาบาลมานะครับกลับมาก็โอ้โหมาสังเกตเห็นว่าหน้าดินแห้งแก่งเลยนะครับใบก็ มีสภาพที่ ออกด้านๆนะครับแล้วก็ต้นนี้นะครับมีปลายใบที่ไหม้เลยนะครับเนี่ย เนื่องจากแดดแดดที่ช่วงที่ผ่านมานี้นะครับแรงมากๆนะครับจริงๆมันแรงมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับแต่ด้วยที่ความว่าผมมีเวลาในการดูแลนะครับรดน้ำให้อยู่เป็นประจำนะครับมีการฉีดใบฉีดน้ำไปที่ใบนะครับเพื่อลดอุณหภูมินะครับมันทำให้เขาเจริญเติบโตได้ปกตินะครับผม แต่ว่า ช่วงที่ผมไปโรงพยาบาลนะครับผมผ่านไปก็เห็นหลายๆสวนเลยสภาพเดียวกันใบไหม้นะครับต้น ต้นประมาณรุ่นๆนะครับ ก็คือมัน สภาพแห้งๆนะครับใบไม่ไหม้เยอะเลยนะครับ กลับมาอ้าวมาเจอของผมเองนะครับก็ตกใจเหมือนกัน ตัวนี้เป็นกิ่งข้างนะครับเป็นหมอนทองนะครับซื้อมาปลูกแล้วก็ทดลองทำไปวันที่ทำคลิปครั้งครั้งที่แล้วนะครับผมก็ประมาณสี่วันเพิ่งทดลองทำไป วันนี้ก็มาตัดแต่ง กิ่งเพิ่มไปอีกกิ่งหนึ่งนะครับตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็วันนั้น ไม่ได้สังเกตเห็นนะครับ ก็เลยมาตัดทิ้งนะครับก่อนหน้านั้นก็ตัดทิ้งไปแล้วนะครับใบแห้งๆก็ปิดแขนงต่างๆนะครับออกไปแล้วนะครับผม สังเกตว่า อ่ายอดนะครับเนี่ย ยอดใบอ่อนเขาปิดีมากนะครับมีมีมี มีทุกทุกข้อเลยหนึ่งสองสามมันมันเดินดีนะครับ แล้วก็มีแขนงใหม่แล้ว ออกมาสามแขนงแขนงนี้เขาออกมาก่อนแล้วนะครับเนี่ยเขาออกมาก่อนแล้วแต่ว่ายังมีพวงมีใบนะครับ ดีอยู่ นี่เป็นแขนงที่ออกมาใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สามแขนงนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่ดีขึ้นนะครับ จากสังเกตที่ว่าแขนงเขาแตกออกใหม่สามแขนงนี้นะครับ ก็คือสารอาหารอ่ะ มันมีได้ดีขึ้นแล้วก็น้ำนะครับ ที่เขาดูดซึมออกมาน่ะ ทำให้ต้นอ่ะมันสามารถแตกแขนงออกมานะครับ ได้ไวขึ้น แต่ถ้าเราไม่ตัดแต่งเลยอ่ะเขาก็จะอยู่สภาพนั้นเนี่ย แล้วก็สารอาหารนะครับ ที่เขาลำเลียงมาก็จะไปอยู่ที่จุกใดจุกหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าช่วงทุเรียนเล็กอ่ะระบบรากนะครับ มันยังน้อยอยู่นะครับ เป็นสาเหตุเลยที่อ่าผมคิดทบทวนแล้วเราเอามา อ่าทดลองทำวิธีนี้นะครับผมก็คือระบบรากมันน้อย นะครับ แล้วทีเนี้ยการดูดซึมน้ำและสารอาหารอ่ะมันก็ทำได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยกิ่งก้านสาขาแขนงมันไว้เยอะ มันก็เอาไปส่งไปลำเลียง เอาไปเลี้ยงได้ไม่ทั่วถึง ถึงเอาไปเลี้ยงได้ทั่วนะครับ แต่ว่ามันก็เลี้ยงได้แค่ปริมาณน้อยๆนะครับทำให้การแตกใบอ่อน การแตกยอดใหม่ๆนะครับ มัน มันช้านะครับ แล้วมันอาจจะส่งผลให้ต้นแก่นนะครับ ไปเลยก็ได้นะครับผม ผมก็เลย นำเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงองุ่นเนี้ยมาใช้กับทุเรียนทำคลิปก่อนหน้านี้ให้เพื่อนๆได้ดู แต่ว่าด้วยครั้งที่แล้วนะครับ คือผมไม่ได้ทำสัญลักษณ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ทีเนี้ยการที่จะมาอัปเดตแต่ละครั้งอ่ะมันทำให้มองถึงความเปลี่ยนแปลง ให้เพื่อนๆได้เห็นอ่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ยากนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็เลยนำเชือกฟางนะครับ ตัดเป็นเส้นเล็ก ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำสัญลักษณ์นะครับ เอาไว้นะครับ เวลาอัปเดตครั้งต่อไปเพื่อนๆจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ได้ชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเอามามัดที่ปลายยอดนะครับ ข้อข้อปลายยอด สมมุติว่ากิ่งเนี้ยนะครับ ปลายยอดเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเชือกฟางตัวเนี้ยมัดเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวจะทำเป็นบางกิ่งนะครับ ต่อต้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวเวลาอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ ก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ไวขึ้น แต่นี่ห้าวันนะครับ มันมีความเปลี่ยนแปลงให้เห็นขนาดนี้แล้วสำหรับตัวผมเองนะ มองเห็นได้ง่ายนะครับ มองเห็นได้ชัด อ่า นี่ก็เป็นต้นที่ทำคลิปไปนะครับ ตอนนี้มันก็มีการแตกแตกใบ ออกมานะครับ ออกมาแล้วนะครับ ดีขึ้นไวขึ้นนะครับ สังเกตว่าปลายยอดนะครับ ตอนนั้นยังเป็น กิ่งเล็กๆสั้นๆอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็กางออกมาแล้วเนี่ยนะครับ กางออกมาแล้ว นี่ แล้วจากใบดาบนะครับ ก็ผลิแล้วนะครับ จากใบดาบก็ผลิแล้ว จากใบใบเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็กลายเป็นใบดาบยาวแล้วเนี่ย ก็คือ ใบมันผลิไวนะครับ ใบมันโตเร็วนะครับ เนื่องจากน้ำสารอาหารน่ะเขาส่งมาแบบได้ทั่วถึงอ่ะ ถ้าเราปล่อยให้มีแขนงเล็กๆเยอะๆอ่ะ เหมือนองุ่นอ่ะ ถ้าเราเลี้ยงแขนงองุ่นเอาทุกแขนงเลยนะครับ ทีนี้องุ่นก็จะเริ่มแกนนะครับ แล้วอ่า แขนงต่างๆอ่ะพอมันมันจะแตกออกมาแตกออกมาพอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆสารอาหารมันเอามาเลี้ยงไม่เพียงพอก็จะแกนทุกทุกแขนงเลยเช่นเดียวกันถ้าทุเรียนเราไป แขนงกิ่งก้านของเขาเอาไว้อ่ะ อ่าเอาไว้เยอะๆมันก็จะแกนเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะทำสัญลักษณ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เอาเป็นกิ่งข้างด้วยแล้วก็ปลายยอดด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะมัดสัญลักษณ์เอาไว้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับมัดสัญลักษณ์เอาไว้ก่อน เอาละครับตอนนี้ก็ทำสัญลักษณ์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมัด เอาไว้แบบนี้นะครับนี่ที่ปลายยอดนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวอีกเจ็ดวันมาดูนะครับอีกห้าถึงเจ็ดวันมาดูกันว่า อ่าเขาจะเพิ่มข้อจำนวนข้อ ได้กี่ข้อนะครับ แต่ที่ผมสังเกตอ่ะ อ่าในระยะเวลาตั้งแต่ทำคลิปห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่มมาข้อหนึ่งแล้วนะครับ ข้อสองข้อซึ่งตามปกติอ่ะ รอบใบของทุเรียนอ่ะเขาจะ แตกออกมานะครับใหม่นะครับ ประมาณใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ สิบถึงสิบห้า วัน แต่อันนี้ประมาณ สี่ สี่ ห้า วันเองนะครับเขาก็แตกออกมาแล้วอ่ะ มันมันไวมากๆนะครับเขายืดยืดออกมาเร็วมากๆนี่นะครับ ผมก็มัดเชือกเอาไว้นะ มัดเชือกที่ข้อเดียวพอดีเลยนะครับ เนี่ยที่ปลายปลายปลายยอดพอดีเลย นี่ก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำสัญลักษณ์เอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อ ที่การอัปเดตครั้งหน้านะครับเพื่อนๆจะได้มองเห็น ได้ชัดขึ้นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ เอออีกอย่างหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับสำหรับต้นเนี้ย ต้นเนี้ยผมได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ ห้ากิ่งนะครับก็คือกิ่งด้านล่างนี้นะครับกิ่งใต้โคนนะครับเนี่ย แล้วก็นี่นะครับนี่ ก็แต่งออกนะครับกิ่งข้างล่างอ่ะตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวพอเขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆมันมันจะห้อยห้อยลงพื้นนะครับ ยังไงเราก็ต้องตัดทิ้งในอนาคตอยู่แล้วก็ตัดมันซะตอนนี้แหละเพื่อที่จะได้ลดสารอาหารนะครับในในการที่เลี้ยงกิ่งพวกเนี้ย ให้เขานำสารอาหารไปเลี้ยงกิ่ง สูงๆนะครับ กิ่งด้านบนนะครับ ที่เราต้องการเอาไว้เพื่อทำผลผลิตอ่ะ จะดีกว่านะครับ เขาจะได้อ่าเป็นทรงพุ่มที่กว้างไวขึ้นนะครับแล้วก็กิ่งพวกนี้มันจะได้อวบ อวบใหญ่ได้ไวขึ้นนะครับ ผมก็ตัดซะตั้งแต่ตอนเนี้ย นะครับ เขาจะได้นำสารอาหารไปเลี้ยงต้นได้ได้ทั่วถึงขึ้นด้วยนะครับได้เยอะขึ้น เนี่ยนะครับ ใบก็เป็นดาบแล้วเนี่ย สังเกตว่าเร็วขึ้นนะครับ นี่เช่นทุกทุกยอดเลยนะครับใบก็เป็นเป็นดาบละ เป็นใบดาบละ เริ่มผลิแล้ว เริ่มผลิแล้ว มีบางยอดนะครับที่เขากางใบแล้ว บางยอดนะครับที่เขากางใบแล้ว เนี่ยอย่างเนี้ย นะครับอย่างเนี้ย ขออภัยนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนื่องจากมันอยู่สูงเนี่ยอย่างเงี้ยก็ปิดทิ้งไปเลยนะครับเนี่ย เราเอาเฉพาะอ่ายอดตรงนี้เอาไว้นะครับ เอาเฉพาะยอดตรงนี้ไอ้ที่มันอยู่ตามข้ออ่ะ ที่เราไม่เอาอ่ะปิดไปเลยนะครับอย่างเงี้ย เหมือนการปิดอ่ายอดองุ่นอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูต้นนี้กันบ้างนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ทำไปตอนนั้นนะครับผม ทำคลิปไปครั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันบ้างซึ่ง ต้นเนี้ย ดูว่าเขากางใบละเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเขาเป็นใบดาบใบดาบเล็กๆอยู่ตอนนี้เขาผลิใบละ กางออกมาแล้วนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นใบดาบใหญ่ละนะครับนี่นะ ดาบใหญ่ละแล้วก็ยืดข้อมาแล้วสองข้อข้อเล็กๆสั้นๆนะนี่ข้อนี้หนึ่งข้อข้อนี้หนึ่งข้อนะครับสองข้อ จากตอนนั้นนะครับ อ่ายังยังมีแค่อยู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ ทีเนี้ยมันทำให้เพื่อนๆน่ะมองได้ยากครั้งนี้ก็จะมามัดเชือกนะครับเพื่อให้เพื่อนน่ะ อ่าได้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับผม ไอ้กิ่งพวกนี้นะครับที่ที่เคยค้างไว้ตอนนั้นนะครับ ตอนที่ทำคลิปอะผมตอนนี้ผมตัดออกแล้วนะตัดออกหมดแล้ว เดี๋ยวกิ่งนี้ก็จะตัดทิ้งอ่ะ ไอ้กิ่งนี้จะตัดทิ้งมันมันเล็กนะครับ ก็จะเอากิ่งที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ไว้นะครับ ตัดแต่งให้ตั้งแต่ตั้งแต่ยังเล็กๆอ่ะมันดีนะครับข้อดีหนึ่งอย่างก็คือแผลมันสมานง่ายนะครับสมานไว สอง ต้นเล็กๆอ่ะเชื้อรานะครับสำหรับทุเรียนต้นเล็กๆอ่ะเชื้อราเขาจะไม่ค่อยกินไม่เกิด นะครับ อย่างที่ผมบอกปัญหาที่จะเกิดอยู่อย่างเดียวสำหรับทุเรียนเล็กระบบรากนะครับ ก็คือระบบรากไม่กระจายตัวทีนี้เลี้ยงนำสารอาหารเลี้ยงต้นได้ไม่เพียงพอต้นก็จะแกนต้นก็จะตายนะครับ แต่ว่าเรื่องเชื้อราไม่ค่อยมีไม่เกิดแน่ๆนะครับเขาจะไปมีช่วงต้นที่ว่ามันมันโตมันใหญ่แล้ว ต้นนี้อ่ะต้นนี้ไม่ได้เป็นเชื้อราตายต้นนี้อ่ะ น้ำท่วมรากเน่านะครับ ต้นหลักเดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะเอาออกนะครับสำหรับต้นนี้ ที่มันยืนต้นตายไปแล้ว สูงประมาณนั้นเลยครับความสูงของเขาจริงๆสูงยิ่งกว่านั้นอีกผมตัดยอดทิ้งตอนนั้น เพื่อ ลด นะครับการคายน้ำ ตอนนั้นเป็นการรักษาเพื่อให้ต้นเขารอดนะครับ แต่ทีนี้ด้วยการแช่น้ำนาน สองสาม อาทิตย์อ่ะมันทำให้เขาไม่รอดนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกตอนนี้เอาหลังสายไฟปั๊มน้ำเอาไว้อยู่นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับผม ตอนนี้ความสูงของเขาว่าอยู่ที่สองเมตร สามสิบถึงสองเมตรสี่สิบแล้วตอนนี้อ่ะผมก็อ่ะเบรกยอดไปแล้วนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว ซึ่งต่อไปอ่ะถ้าเขาแตกแขนงพุ่งขึ้นด้านบนอ่ะ มาอีกนะครับผมก็จะเบรกทิ้งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ อ่าที่จะ ลดสารอาหารนะครับให้เขา เอาสารอาหารอ่ะมาเลี้ยงต้นให้อวบขึ้นแล้วก็กิ่งพวกนี้ แผ่กว้างขึ้นได้ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ กิ่งข้างอ่ะมันอวบใหญ่ นะครับ สมบูรณ์ได้ไวขึ้นเหมือนกันนะครับก็จะเบรกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ตัว ต้นนะครับเขามีความสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วค่อยอปล่อยให้เขาแตกขึ้นไปสักนิดนึงสักประมาณสามเมตรนิดๆนะครับเราก็จะเบรกต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็จะทดลอง ดูนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับตอนนี้ก็ทำการ ทำสัญลักษณ์นะครับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ปลายยอดนะครับ ด้านนี้นะครับนี่นะครับด้านนี้ เช่นกันนี่ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งกิ่งนะครับ ก็ทำการผูกเชือกเอาไว้แล้วนะครับเนี่ย เพื่อนๆนะครับจะได้สังเกตเห็นได้ง่ายถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ จริงๆนะครับผมมีอีก สองสาม ต้นนะครับที่ลงไว้แต่ว่า ด้วยความที่ระบบรากนะครับเขา ไม่สมบูรณ์ไม่กระจายตัวนะครับผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม เดี๋ยวผมต้องแก้ไขเรื่องระบบรากก่อนอย่างต้นนี้นะครับเป็นมูซันคิงนะครับนี่ ลงไป ประมาณ ห้าเดือนห้าเดือนกว่าๆนะครับ ได้แล้วนะครับแต่ว่าสังเกตว่าใบอ่อนนะครับมันไม่แตกเลยนะครับมันผลิแค่เนี้ย มันไม่แตกใบอ่อนใหม่เลยเนื่องจากระบบรากมันไม่ดีนะครับรากมันขดอยู่ในตุ้มในถุงปลูกนะครับตอนที่ผมลงปลูกอ่ะผมตัดรากขดด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็มีการเคลียร์ดินด้านล่างบ้างแล้วแต่ทีเนี้ยรากอ่ะมันพันอยู่ด้านข้าง พอผมเอามาลงแล้วมันไม่กระจายตัวนะครับ เนี่ยผมนำน้ำฉีดนะครับ ฉีดดูแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรื้ออ่า ดินออกหมดเลยแล้วก็ทำการเคลียร์ระบบรากดูสมัยหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ก็เอาดินร่วนๆนะครับมาคลุมอีกทีหนึ่ง ต้องปรับปรุงเรื่องระบบรากที่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมา มาทำทีหลังนะครับ รอให้เขามีการแตกใบอ่อนออกมาได้ดีขึ้นสักนิดนึงก่อนยอดแขนงอะไรมันแตกออกมาก่อนค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอ่าอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูอีกครั้งหนึ่งถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ จากวิธีที่อ่าผม นำเสนอให้เพื่อนนะครับ ได้รับชมให้เพื่อนลองพิจารณาดูนะครับ ตัดสินใจดูว่าอ่าน่าทำตามไหมนะครับ ก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆนะครับ อย่าลืมให้น้ำ ต้นไม้ต้นทุเรียนของเพื่อนๆนะครับ สม่ำเสมอหน่อยนะครับ มีให้รดใบ สักนิดนึงช่วยลดอุณหภูมินะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ